โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้มา วันนี้ผมจะมาเล่นเอาไอ้นี้นะครับ ทุกคนน่าจะได้กันหมดแล้ว แต่ผมยังไม่ได้นะครับ โอ้ผมเหลือแค่อีกนิดเดียวนะครับ น่าจะเล่นอีกหนึ่งตานะครับ ใครที่สงสัยว่าผมหายไปนานอะไรอย่างนี้นะครับ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ติดสอบ ติดแก้นะครับผม ผมก็ ไม่ค่อยจะว่างเท่าไหร่ ผมก็รับทำงานอะไรไปด้วย ผมก็ไม่มีเวลาทำคลิปให้ทุกคนดูเลย วันนี้มีโอกาสอะไรก็จะมาทำให้ดูนะครับ วันนี้หลังจากนี้คลิปผมจะประมาณ ลงจันทร์พุธศุกร์นะครับ จันทร์พุธศุกร์3วันนะคลิปผมอะ รอดูกันเลยนะครับ ประมาณ เวลา ประมาณไม่1 ทุ่มก็2 ทุ่มนะครับ รอดูได้เลยนะครับ ไม่บิดแน่นอนครับ บิดก็จะแจ้งนะครับผม โอเคไหมครับทุกคน เอ้ยผมจะตัวนี้เป็นตัวจริงเหรอ นี่มันทำอะไรได้ทุกคนคอมเมนต์บอกผมหน่อยทีผมที stream ก็จะ stream เสาร์อาทิตย์นะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย stream จะเข้าไหมผมแบกหรือคุณ ผมว่าผมไม่ได้แบกคนดูแบกมากกว่านะผมว่านะ ผมจะขายรหัสนี้แล้วนะครับ ต้องอำลากันนิดนึง อยู่ไหนล่ะ อ้าวหาย ตัวนี้มันแจกมา2ตัวทำไมเนี่ยตัวเนี้ย ผมอยากรู้จริงๆมันแจกมา2ตัวทำไม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ มันอยู่ไหนอ๋อ ผมไม่เห็นต้องขอโทษที แค่นี้ก็น่าจะชนะแล้วนะครับทุกคน ผมดูออฟก่อนโอเคไป let's go ต้องอำลา เราต้องอำลาผมจะอำลาให้ อำลาอะไรวะ ลืมเลย มันมาทางไหนวะเนี่ย นี่หรอ ต้องอำลารหัสนี้แล้วนะเพราะว่าเราจะไปปั้นรหัสใหม่นะครับเราจะเล่น กากไปเทพซีซั่น2รอชมเลยนะครับ บอกเลยว่ามันกว่าซีซั่น1เยอะเลยนะ ซีซั่น1คือบทเรียนนะครับซีซั่น2เอาผม เอาจริงนะซีซั่น2เนี่ย ซีซั่น1มันน้อยเกินอ่ะ ผมลืมวางไอ้ตัวเงินแล้ว ใครชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผม ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับช่วงนี้ไม่มีไฟเลยนะ โอเคผมขอ replay ไม่ใช่ replay ดิเอา replay นั่นแหละรีอะไรก็ไม่รู้ เร่ง speed เลยนะครับ speed up มันต้องได้โอเคครับ ได้แล้วนะครับผม แคปก่อนนะแคปก่อนเผื่อได้ใช้ มาแคปใหม่แคปใหม่แคปใหม่นะครับ แคปใหม่โอเคครับรับเลยนะครับ รับเลยนะครับ รับเลยนะครับแคปไว้ด้วย รับเลยนะครับแคปไว้ด้วย โอเคนะผมก็จะรีวิวเลยนะ โหเท่เอาเรื่องอยู่นะ เป็นเบจิต้าก่อนนะครับ3 2 1 let's go โอเคครับสวยงามพระราม8นะครับ ต่อไป มันชื่ออะไรวะ ตัวมันบูนะครับ บูคิด ผมจะรีวิวให้ทุกคนดูไหมเนี่ย ผมน่าจะอำลาแล้วนะครับยังไม่อำลาหรอก ยังไม่ทำโบลอนเลย โบลอนมันทำยากแค่นั้นแหละ นี่ผมจะทำโบลอนมันจะออกตอนไหนก็ไม่รู้แต่ผมจะทำนะครับ นิดเดียวคลิปหน้าผมจะมาทำโบลอนนะครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย